ครับสบายดีเนาะพี่น้องปองปายหมดสู่ผู้สู่คนหมดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะมาพบกับพ่อกับช่องบ่าวคอนช่องออนทัวร์อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้คอนสวรรค์ก็ได้ข้ามมาหมู่ก็คือข้ามประเทศเนาะพี่น้อง หลังจากที่ เสร็จภารกิจที่ว่าส่งลูกค้าขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะคอนสวรรค์ก็ได้ มาแวะซื้อเครื่องเนาะหรือว่ามาแวะซื้อ สัมภาระเครื่องใช้ของสอยเนาะอยู่ที่ห้างบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขามุกดาหารอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่า เจ้เนาะก็คือไอ้ของคอนสวรรค์นี่เนาะพี่น้องเพิ่นสั่งเครื่องน้ำคอนสวรรค์แหละหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ ลืมหั้นนะมาแต่แล่นเรียกก็เลยลืมแล้วก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสแบบว่า จำได้แล้วเลยมาแวะซื้อให้เพิ่นเนาะ ก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวคอนออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทาง USA เนาะและพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะรวมทั้งพี่น้อง ทางลาวเฮาเนาะพี่น้อง จังได๋ก็ไปชมพร้อมๆกับคอนสอนได้เลยเนาะพี่น้อง มาซื้อของพี่น้องมาซื้อท่อ ยางเขียวให้เอื้อยเนาะ ก็คือ เจ้นั่นแหละ เจ้คำ เพิ่นสั่งหลาย หลายงวดเลยพี่น้องเอ้ย ฮักกะสิสวดหัวเมื่อย แต่นี่ก็เกือบลืมเนาะ เพิ่นสั่งหลายงวดเลย คอนสวรรค์ก็ลืม ฮักกะสวดหัวเมื่อยแล้วก็สิอะเดเนาะพอดีเลย เดี๋ยวเอารถเข็นก่อนเนาะ เอารถเข็นคันนี้แหละ รถเข็นใครไม่รู้คอนสวรรค์ยืมไปใช้ก่อนแล้วกัน พอดีเลย คอนจะสวรรค์จะซื้อ น้ำยา ล้างรถเนาะ
สนับสนุนการช็อปโดยเจ้าสัวหมูแท่งกรอบโปรตีน snack กินเล่นอร่อย
มันขวดเท่าไหร่39 บาท
ด้วยต้องเจ้าสัว
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถยนต์
บ้านไหนก็ใช้
เดี๋ยวคอนสวรรค์จัดไปเลยส
นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์เต็มรสนมหอมข้นมัน
องขวดเลย นี่ แล้วก็ เอานี่
อร่อยกันได้ทุกบ้านนมข้นหวานต้องคาร์เนชั่นพลัสรีบไปซื้อติดบ้านกันเลย
ไปด้วยให้เจ๊ ราคาก็ตกอยู่145 บาท ได้แล้วเนาะ เอาจะเอา
พร้อมขับเคลื่อน
อันนี้ไปด้วยเนาะ
ช่วยเหลือชาวนา
ฟองน้ำล้างรถด้วย
16 จำนวน
29 บาท
8 ล้าน
เอาคู่หนึ่งแล้วกัน
ชีวิตเกษตรกร
เนาะพอดีจะเอาไป
1,000 ล้าน
ทำความสะอาดรถยนต์คอนสวรรค์เนาะ
สนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
นี่พี่น้อง
โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ได้3 อย่าง
โครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
เดี๋ยว เดินไปดูกันต่อว่า
ข้าวและสร้างมูลค่า
จะมีอะไร
เกษตรกร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ซื้อบ้างเนาะ ตอนนี้คอนสวรรค์ก็อยู่ที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขามุกดาหารเนาะ จะซื้ออะไรอีก เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะซื้ออะไรมั่ง อันนี้โออิชิซื้อ3ชิ้นถูกลงอีก55 บาท เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ข้าวหอมมะลิกัน เดี๋ยวคอนสวรรค์จะซื้อข้าวหอมมะลิ นี่ ราคา209 บาทแล้วข้าวหอมมะลิ เดี๋ยวเอาไปถุงหนึ่ง ซื้อไปเก็บไว้ที่ถังอยู่ที่บ้านเนาะ เอาไปถุงหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราไปคิด เงินกันอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนเนาะ ถึงเวลาคอนสวรรค์จะกลับบ้านแล้วจะข้ามประเทศแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่ำมืดลูกสาวก็โทรนำอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้คืออยู่ที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขามุกดาหารเนาะ เดี๋ยวจะค่ำจะมืดเลยจะพาวกลับแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องอ่ะ เดี๋ยว มาข้างนี้ก่อน มีโอกาสก็มาเดินห้างกันเนาะพี่น้อง เกือบโมลืม ซื้อของให้เอื้อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์เนาะหน้า ล็อกที่คิดเงินเนาะพี่น้อง อยู่ที่ มุกดาหารบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขามุกดาหารเนาะ อันนี้ก็คือรอบๆเนาะอยู่ที่ชั้น2ของห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ เดี๋ยวเรา มาลงเนาะพี่น้องเดี๋ยวคอนสวรรค์ก็จะกลับบ้านแล้ว
บิ๊กซีมุกดาหารสวัสดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้า กรุณาตั้งล้อรถเข็นให้ตรง และจับรถเข็นตลอดเวลาค่ะ บิ๊กซีมุกดาหารสวัสดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้า กรุณาตั้งล้อรถเข็นให้ตรง และจับรถเข็นตลอดเวลาค่ะ บิ๊กซีมุกดาหารสวัสดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้า กรุณาตั้งล้อรถเข็นให้ตรง และจับรถเข็นตลอดเวลาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งเนาะ ชั้นหนึ่งของห้างบิ๊กซีอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้คอนสวรรค์กะ ลงมาฮอดชั้นที่หนึ่งเนาะ เพื่อจะออกไปหารถเนาะ จะได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย ลูกสาวก็โทรนำเนาะพี่น้อง อันนี้คือร้าน KFC ตรงนั้นก็จะเป็นบันไดทางขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประตูออกพี่น้อง เดี๋ยว ออกกันได้เลย หลังจากที่ออกจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แล้วพี่น้อง คอนสวรรค์ก็จะได้กลับประเทศกันแล้วเนาะ อันนี้ก็ขับรถไป ด่าน ตม. ไทยเนาะ ก็คือด่านศุลกากรเนาะ ก็คืออยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละเนาะ ตอนนี้คอนสวรรค์กำลัง ขับรถออกไปเนาะ จะออกไปตีบัตรผ่านแดนแล้วก็ข้ามประเทศเลยเนาะ วันนี้คอนสวรรค์ก็ได้ ข้ามมาส่งผู้โดยสารเนาะ อยู่ที่ฝั่งไทยตอนนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะได้ข้ามอีกแล้วแหละเนาะ <coughs> เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งไปติดตามนำกันเนาะพี่น้อง สามแยกตรงหน้าก็จะเป็นสามแยกตลาดโคกสุวรรณเนาะ จะเป็นตลาดโคกสุวรรณ โคกสุวรรณนี่จะอยู่ด้านขวามือของคอนสวรรค์เนาะ อยู่ทางซ้ายมือจะเป็นทางเลี่ยงเมือง อันนี้คือเส้นทางไปด่านเนาะ ด่านอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่เนาะ ก็คือสะพานมิตรภาพสองไทยลาว มุกดาหารกับสะหวันนะเขต ขึ้นสะพานกันแล้ว กำลังจะเข้าสะพานเนาะ ข้ามไปฝั่งลาวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ เนาะ 5 โมงกว่าๆ คอนสวรรค์กำลังขับรถ ตอนนี้กำลังจะเข้าสะพานแล้วเนาะ กำลังจะเข้าหัวสะพาน ตอนนี้คอนสวรรค์อยู่ฝั่งที่ฝั่ง ตม. ด่านมุกดาหารเนาะ จะไปฝั่ง ตม. สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าสะพานแล้ว กลับประเทศลาวเด้อ เจอกันในพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 28 คอนสวรรค์จะข้ามมาใหม่นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คอนสวรรค์ด้วยนะครับ พี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ฝั่งลาว แล้วก็ฝั่ง USA สหรัฐอเมริกาเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ที่กลางสะพานมิตรภาพมุกดาหาร สะหวันนะเขตเนาะ เข้าด่านลาวแล้วเนาะ กำลังจะเข้าด่านลาวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าด่านลาวเนาะพี่น้อง ทางเข้าด่านลาว ยินดีต้อนรับสู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ถึงด่านลาวแล้ว